เป๊กพูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงอะไรเป็นบ้าง
ครับผมงานวันนี้เนี่ยครับก็จริงๆแล้วผมเนี่ยทำผลิตภัณฑ์ Color Soul นะครับมา 4 ปีแล้วนะครับมีประมาณ3เวอร์ชันแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะเอาภาพต่างๆ ที่เราไปถ่ายทำกันมาแบบไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศที่ไทยหรือที่ไหนก็ตามนะครับกับ น้ำหอม Color Soul เนี่ยนะครับอยากจะมา โชว์ให้แฟนๆได้ดูกัน แล้วก็เป็นการขอบคุณแฟนๆด้วยอีกครั้งหนึงนะครับที่ ผลักดันให้น้ำหอมของเราก็ได้มี3กลิ่นละ
อืม
ใช่ครับ
แต่ละภาพมันมีความหมายยังไงบ้างอ่ะพี่เป๊ก
ครับผมจริงๆต้องให้เครดิตน้องแฝดนะครับ ก็คือแฝดเป็นช่าง ภาพที่ประจำตัวผมเลยนะครับ ที่เขาจะรู้มุมและรู้ไลฟ์สไตล์ รู้การ movement ของผมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นผมก็ต้องให้เครดิตแฝดนะครับว่า เขาถ่ายออกมาแต่ละภาพเนี่ยมันก็มี mood ที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราก็ ในการโชว์ในวันนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นโชว์ของภาพที่เราถ่ายน้ำหอม Secret นะครับ มี Secret และ Breath
ค่ะ
แล้วก็Midnight Kiss ที่อันต่อที่เป็นอันล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ
ภาพต่างๆไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะพี่จริงมีเยอะมาก
จริงๆมีเยอะครับ แต่ว่าก็วันนี้เอาภาพที่เป็นพิเศษแล้วก็ แบบเหมือนยังไม่ค่อยได้มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มาอวดกันนะครับ
จริงๆภาพนี่คือเราตั้งใจไปถ่ายหรือว่ามันเป็นการ snapshot หรือว่ายังไงบ้าง
เป็นการ snapshot นะครับ แล้วก็ บางทีก็เป็นแบบมุม product อะไรอย่างเงี้ยครับ
เล่าบรรยากาศแบบว่าที่ไหนรู้สึกว่าทำงานยากที่สุด
ที่ไหนที่ไหนทำงานยากที่สุดจริง ๆ ก็ไม่มีนะครับ แต่มีแต่ความสนุกนะครับ ก็จะมีที่อิตาลีนะครับเซงคิวเตเร่นะครับ ที่เราจะต้องแบบ เหนื่อยขึ้นรถไฟไปเมืองนึงไปอีกเมืองนึงไปอีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ แต่เรียกว่าสนุกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าแต่ละภาพก็เป็นความทรงจำใช่ไหมคะพี่เป๊ก
ใช่ครับใช่ครับ เป็นความทรงจำของผมแล้วก็ ใครจะไปเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งเราจะได้มี Product ที่เป็นน้ำหอมของเรานะครับ และได้รับการต้อนรับแบบอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับสำหรับ การ support แล้วก็ทำให้มี Secret ในทำให้มีColor Zone ในวันนี้ครับ
ยังไงน้ำหอมสามกลิ่นแสดงความเป็นตัวตนเป๊กยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็คือกลิ่นแรกก็จะชื่อว่าเป็น Secret ใช่ไหมครับ ก็จะแบบเซ็กซี่แล้วก็ลึกลับนิดนึงนะครับ อันที่สองชื่อ Breath นะครับสดชื่นหอมนะครับ Midnight Kiss ก็จะเป็นอะไรที่แบบลึกลับแล้วก็แบบ แล้วก็เซ็กซี่นิดนึงครับ
กลิ่นไหนพี่เป๊กใช้บ่อยสุด
จริงๆผมชอบทุกทุกอันนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้คือเราไม่ได้เอากลิ่นมาเองแล้วเรามาอะไรแบบว่าทำเลยเราต้องพิถีพิถันแบบผสมเองอะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมาะกับ
พี่เป๊กขยับ
กลิ่นที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าใช้เสร็จแล้วหมุนเป๊กอยู่ในใกล้ๆเราเลย
ประมาณนั้นนะ
อ่า
พี่เป๊กก็จะวนอยู่รอบตัวเรา
วนอยู่แล้วครับ
กลิ่นก็จะหอม
อย่างวันนี้ก็คือเซ็กซี่ก็คือดูชุดก็คือแบบว่า
วนถูก เออ see-through
ถ้าถอดได้พี่ว่าถอดดีกว่าดู
เออ
ไม่ดูชุดบางเบามาก
เออเป็นแฟนเรียกร้องว่าถอด see-through ได้ไหมคะพี่เป๊ก
เอาก็ เดี๋ยวจะได้เห็น choc chip ครับ
เออ
อ่า
ที่ผ่านมาคือยอดขายคือเกินเป้าไหมคะ4 ปีที่ผ่านมา
โอเคครับก็จริงๆขวดไซส์ปกติเนี่ยเราขายหมดกันไปแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้เราอยากจะมาให้ทุกคนทำความรู้จักกับ น้ำหอมของผมทั้ง 3 กลิ่นนะครับมาในแพ็กเกจเดียวกันนะครับเพิ่งเราออกมาอันนี้เนี่ยยังมีอยู่นะครับ
อืม อืม
เป็นขวดเล็กไซส์30 ml
อ่า
นะครับ เป็นแบบ travel set น่ารักมากๆครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกัน แล้วก็เผื่อว่าทุกคนจะชอบกันอะไรเงี้ยครับ
กระแสตอบรับดีแบบนี้อยากจะต่อไหมคะ
ก็คิดว่าน่าจะมีนะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนยัง
อ่า
support และยังจะให้แบบว่า อยากจะให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมอ่ะถามถึงความสำเร็จของธุรกิจบ้างพี่เป๊กค่ะพี่เป๊กมองธุรกิจนี้ยังไงบ้างในมุมของเป๊กเอง
ที่ผ่านมามีการแข่งขันสูงไหม
ครับผมก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากแล้วครับ ต้องขอบคุณต้นสังกัดนะครับ ที่ให้โอกาสขอบคุณแกรมมี่ ขอโทษครับ ขอบคุณแกรมมี่นะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ทำสิ่งที่ผมแบบชื่นชอบ
ธุรกิจของศิลปินของดาราเองอาจจะต้องมีสองอย่างพี่เป๊กคืออาจจะง่ายต่อการขายแต่ว่าอีกอย่างก็คือ feedback อาจจะมีทั้งลบง่ายมากด้วยเหมือนกันพี่เป๊กรับมือยังไงกับเรื่องแบบนี้อะครับพี่
ยังไงนะครับ
ดาราเองเขาจะอาจขายของอาจจะมีแบบ feedback สองอย่างคือดีกับไม่ดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ feedback มันจะง่ายมากพี่เป๊กรับมือยังไงกับเรื่องแบบนี้
ยังไม่เห็น feedback ที่ไม่ดีเลยนะครับ ก็เห็นแต่ว่าก็ หอมดีกลิ่นดีอะไรอะไรแบบนี้ต้องก็จะมีบ้างอะไรที่จะบอกว่า แบบแต่มันเป็นคือส่วนน้อยนะครับ แต่ส่วนมากก็คือจะชอบ Product ของเรา แล้วก็ Packaging อะไรอย่างเงี้ยเราตั้งใจทำอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แฟนๆมาเยอะเหมือนเดิมเลยรู้สึกไงบ้างคะแบบแฟนๆแบบไม่ได้แบบเจอกันอย่างนี้แบบพักหนึ่งแล้วป่ะคะ
ฝาก
ก็ดีใจนะครับ ยังไม่เห็นแฟนๆเลยนะครับ ตอนนี้
<laughs> ข้างหลัง
ครับอยู่ข้างหลังนะครับ
เออ
ครับ
เขามา support นะคะแล้วเขาทราบโปรเจกต์นี้แล้วเขาว่ายังไงบ้างเอ่ยแบบน้ำหอม
ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ travel set นะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วเผื่อใครจะเดินทางนะครับ ก็จะ แนะนำให้แบบว่าเนี่ยเรามีขนาดเล็ก 30 ml นะครับ เผื่อใครจะแบบเอาไปฝากใครปีใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถดูได้นะครับ แบบว่าเผื่อใครสนใจครับ
ทุกการ
ถ้าแซวไปว่าเป็นพ่อค้าท่านหนึ่งได้ไหมคะแบบเป็นแบบพ่อค้
ของขายเลยเหรอครับ ก็ไม่ขนาดนั้นครับ ขายยังไม่หมดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
เห็นว่าถ้าซื้อไอ้ gift set ไอ้แพ็กเกจไปก็สามารถมาร่วมลุ้นกับรูปนี้แต่ละรูปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือจะได้รูปภาพไปเลยครับ
สุ่ม
ใช่ครับ
จริงๆพี่เป๊กได้เห็นรูปหมดทุกรูปใช่ไหมที่มาแขวนน่ะ
ยังไม่ได้เดินดูเลยนะครับ
จริงๆเราชอบรูปไหนถ้าเราได้ เราคิดว่ารูปไหนมันดูแบบ
จริงๆผมคงชอบทุกรูปหรอกครับ เพราะว่าแต่ละรูปเนี่ยเป็นรูปที่มันมาจาก คอนเซปต์ของ น้ำหอมในแต่ละรุ่นนะครับ บางภาพมันคือแบบ มันแบบ มันไม่ได้ถ่ายที่แบบ เราไปถ่ายหลายที่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกเป็นความทรงจำที่ดีที่ เราได้เก็บไว้อะครับ
พี่เป๊กเลือกมาเองทุกรูปเลยไหมคะ สู้ สู้ ครับผม พี่เป๊กเลือกมาเองทุกรูปใช่ไหมคะ เลือกมาเองทุกรูปใช่ไหม
เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยกันกับพี่ๆที่ Family ได้เลือกกันนะครับ อย่างรูปอันเนี้ยใครจะไปคิดว่ามันเป็นภาพที่ออกมาใช้งานได้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นภาพที่ผมถ่ายเล่นๆกับคุณแฝดเขาในห้องนอน
อืม
นะครับ แต่มันดันเอามาเป็นภาพที่เป็น key visual ได้เลย
อ่ะพี่เป๊กฝากแล้วกันค่ะพี่เป๊กค่ะเชิญชวนค่ะแฟนๆแล้วกันค่ะพี่เป๊ก
คือช่างภาพตรงนี้
ครับผมก็ขออนุญาต
ไม่ช่างภาพ
hard sell เลยนะครับ
hard sell เลยค่ะพี่เริ่มเลยค่ะ
อ่ะโอ้ช้อปปิ้งมาเลยค่ะอ่ะ15 วิอ่ะ
ยกเลยค่ะ
อ่ะพี่อ่ะ
ครับผมก็คือ
เออ
Color Soul เนี่ยนะครับ เป็นขนาดแบบ 30 ml นะครับ ข้างในประกอบด้วยแบบว่า น้ำหอมของ Color Soul ที่มีมา แกะไม่ได้ครับ
ถือผลิตภัณฑ์ข้างไว้อ่ะ
ข้างในก็มี 30 อยากให้เห็นขวดอะครับ
ขึ้นมาอ่ะ อ๋อเปิดดู
เดี๋ยว
อ่ะ
ดูได้ค่ะ present ได้โอเค
ไป insert นะครับก็คือแบบว่ามันจะเป็นรุ่นแบบตัวจิ๋วๆอย่างเงี้ยน่ารักมากๆครับ อยากจะให้ทุกคนเอาไปให้แบบ
เป็นของฝาก
คนรักเป็นของฝากหรือว่าไปเป็นแบบ ใช้เองเวลาเราเดินทางแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ราคามันพิเศษไหมคะพี่เป๊ก
ราคาวันนี้ก็พิเศษครับเพราะว่าก็ไม่ได้ปกติครับไม่ลดไม่ได้ลด
พิเศษปกติครับ
ติดต่อถ้าแฟนสนใจหรือบุคคลทั่วไปสนใจต้องติดต่อซื้อได้ที่ไหนยังไง
ซื้อได้ที่ไหน
ซื้อที่นี่เลยครับครับ
มีช็อปตรงนี้เลย
มีช็อปตรงนี้นะครับ ที่นี่จะทำ3 วันนะครับก็
อย่างเซ็นเตอร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
โอเค
โอเค
พี่เป๊กขออัปเดตเรื่องอาการ ปวดหลัง
ครับผม
ตับก่อนตับก่อน โอเคอัปเดตอาการค่ะพี่เป๊กขาอุบัติเหตุที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่อนข้างแบบเจ็บมากนิดนึงนะครับ เพราะว่า กระดูกหัก4ซี่นะครับ
อืม
ซี่โครงซี่โครง
ใช่ครับ แล้วก็
หรอ
ร้าวอีกหนึ่งที่ตรงปลายอะไรนะครับแต่ว่ามันไม่มีเฝือกที่จะใส่ได้แค่เป็นเฝือกเป็นแบบที่รัด
อ๋อ
support อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วช่วงนั้นคุณหมอก็คืออยากให้ผม ต้อง แบบว่าอยู่เฉยๆนะครับไม่ห้ามทำกิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเดือนหนึ่งอะไรครับแต่ซึ่งเป็นไปไม่ได้เราต้องซ้อมคอนเสิร์ตเยอะมากใช่ไหมครับ
อืม
ก็มันก็เลยยังไม่หายดีอะครับก็ต้องไปเอ็กซเรย์เรื่อยๆว่า
อ่า
เขาจะไปแทงอะไรไหมหรือว่าเขาก็จะเคลื่อน หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมว่า
ก็ตอนนี้ยังไม่หายดีครับหายใจก็ยังเจ็บอยู่ครับแต่ตอนนี้ต้องเตรียมตัวซ้อมเต้น กับซ้อมคอนเสิร์ตสำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่นะครับก็คือไปกับไฟครับ
พี่ยอมถามย้อนกลับไปมันเกิดจากอะไรครับพี่เป๊ก
อะไรนะครับ
มันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากอะไร
ครับผมก็จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ผมประมาทนะครับไปขับ ATV นะครับรถ ATV คันใหญ่ๆนะครับแล้วก็มัน
ความ
คว่ำแล้วมันมาทับผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ทับผมเลยนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆอยากเห็นนะครับ
มีรูปเหรอ
ผมฝาก channel ของผมได้ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อแปลภาพ insert แปลภาพ insert
ไปดู ไปดู ไปดูได้ใน channel
ความพิเศษก็คือผมตอนนี้อยากจะเป็นแบบยูทูบเบอร์นิดหน่อยนะครับ ชื่อเป๊กผลิต
Official
Official นะครับ ก็จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วจะมีช็อตที่ผมโดนรถทับด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันดูน่ากลัวมากจริงๆนะครับ ก็ไม่
ณตอนนั้นที่เป๊กโดนเป๊กรู้สึกยังไงบ้างณเวลานั้นว่าเฮ้ยมันจะยังไงอยู่มันจะอะไรยังไง
ตอนนั้นก็ไม่คิดเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงแต่รู้สึกเจ็บมากปวดมากต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คิดว่าเกือบจะไม่ได้ขึ้นโชว์ใน
เป็นมีไอ
Grammy RS แล้วนะครับ เพราะว่าเจ็บมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องบอกคุณหมอว่าต้องขึ้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอเลยอนุญาตอะครับ
แต่ว่านึกถึงงานก่อนเลยอันดับแรก
อืม
ใช่ครับ เพราะว่าเราซ้อมเต้น ซ้อมงาน2K ของ Grammy RS ไว้นานมากแล้วนะครับ ก็ เราซ้อมแล้วเราก็ต้องแบบทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้ว
คุณหมอบอกว่า
เขาขั้นพอไปหาคุณหมอแล้วขั้นตอนกระบวนการรักษาต่อไปมันต้องทำอะไรบ้าง
ก็คือต้องเอ็กซเรย์ตลอดเวลานะครับ แล้วถ้าเกิดปวดก็ต้องแบบไปหาคุณหมอเลยครับ เวลาผมซ้อมเต้นแต่ละทีก็ มันจะ ปวด มันจะเหมือนแบบมันจะแบบเหมือนขยับเยอะแล้วมันจะปวดอะครับ ก็ ต้องไปหาหมอครับ
มันส่งผลกับการ
เขาบอกไหมเขา
มันส่งผลกับการร้องเพลงไหมคะพี่เป๊กเรื่องหายใจปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเหมือนกันครับเพราะว่าเวลาหายใจก็จะเป็นแบบว่าเจ็บเจ็บเจ็บ
กระทบเลย ไม่เจ็บ
เจ็บซี่โครงเหรอ
ไม่เจ็บซี่โครงครับ แล้วว่าลุกหรือทำท่ายากหรืออะไรเงี้ยก็จะเจ็บ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำท่ายาก
เต้นท่ายากไม่ได้แล้ว
ใช่ครับครับแต่ท่ายากครับ
แล้วอย่างนี้คอนเสิร์ตก็คือเต็มที่
แล้วอย่างเวลานอนล่ะคะ นอนมันแบบว่าต้องตะแคงหรือว่าต้องเป็นท่านอนเฉพาะ
มันมีจี๊ดมามันมีจี๊ดมา
มีครับมีครับก็มีตลอดก็คือต้องผมต้องจริงๆผมต้องใส่ support ตลอดนะครับแต่ว่าวันนี้ออกงานเลยไม่ได้ใส่มาครับ
พี่เป๊กกลัวไหมว่าถ้าเราไม่ได้พักตามที่หมอบอกกลัวมันจะเรื้อรังไหมแล้วมันกระดูกมันจะไม่ประสานกัน
กลัวมีงานเอง
มีกลัวเหมือนกันครับเพราะว่าพออันนั้นต่อก็ยังไม่มีเวลาพักนะครับก็ต้องไปกับไบส์ต่อแล้ว
เออ
ทีนี้ก็เลยแบบว่าอะไรที่เราทำได้ที่แบบไม่ซนมากที่สุดก็จะทำอะครับก็คือแบบเราจะอยู่เฉยๆ
เขาบอก เขาบอกไหมเขาว่าระยะเวลาที่จะหายดีเป็นปกติคือประมาณไหนไหม
ใช้ระยะเวลานาน
เวลานานไหม
ก็คือตราบใดที่เรามีเวลาพักให้มันอยู่กับที่ให้มันสมานตัวเองนะครับก็
พักเยอะก็หายเร็ว
พักเยอะก็หายเร็วถ้ายังซนก็ยังก็ไม่หายนะครับก็
ก็ไม่ค่ะ ซึ่ งตอนนี้ต้องซ้อมคอนเสิร์ตเยอะแค่ไหนพี่เป๊กเยอะ
ไปต่อไป
เยอะก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็เกือบจะทุกวันนะครับไหนจะต้องคือผมยังไม่ได้เตรียมตัวแบบว่า
เพลง
มีคอนเสิร์ตใหญ่ก็ต้องแบบ ทำ รูปร่างหน้าตาให้โอ
อ่ะ
ไม่หรอ
เคใช่ไหมให้ดีใช่ไหมครับ
ไม่งั้นพี่ถามอาการอย่างเงี้ยมันทำให้เรื่องงานต้อง
เออ
cancel ไหมหรือว่าต้องลดหรือว่ายังไง
มีบ้างครับมีบ้างครับก็จริงๆแล้วออกจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ทั้งทีเราก็ต้องแบบ fit and firm ใช่ไหมครับ
อ่า
ช่วงนี้ก็เสียใจมากที่
ปิดกล้าม
ยังไม่ได้ ทำ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะครับออกกำลังกายอย่างเต็มที่เพราะยังเจ็บอยู่อะครับผม
อืม
เอ
แล้วเพลงใหม่เราก็เต้นด้วยไง
เออ
Night Bird อ่ะ
Night Bird อะ
เออ
Night Bird อะครับขอบคุณมากครับที่จำได้นะครับ ก็เป็นเพลงใหม่นะครับขอโอกาสโปรโมทเลยนะครับก็ มี Night Bird นะครับที่เป็นเพลงใหม่ของผมนะครับออกมานะครับก็อยากจะฝากทุกคนเลยนะครับมันก็เป็นสไตล์แบบ อาจจะเป็นแบบไม่ค่อยเหมือนเพลง ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยากจะทำอะไรให้มันสนุกสนุกแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบฟังอะไรแบบสนุกสนุกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างถ้าต้องขึ้นเป๊กออฟไอแล้วมันจะมีผลต่อการเต้นไหมเพราะน่ารักน่า love มันก็ต้องเต้นเยอะ
โอ้
แล้วเพลงนี้ก็ต้องเต้น
อยากจะบอกว่าน่ารักน่า love นี่คือธรรมดาไปเลยนะครับ เพราะตอนนี้เรามีเพลงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ
อ่า
อ่ะ
เป็นเพลง แบบเฉลิมฉลอง 15 ปี Peck of Ice
อ่า
นะครับ ก็คือมีแค่คนโทรผิดไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะมีเป็นอีกเพลงหนึ่งครับเหมือน
อ่า
ซึ่งเต้นหนักกว่าเดิม
กันเป็นเพลง
คือเพลงอะไร call center
ไปเลยเงี้ยเหรอ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับก็ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะได้ออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
บัตรยังหาได้อยู่เนาะพี่เป๊กตอนนี้บัตรยังหา
บัตรยังหาได้
บัตรยังได้อยู่ครับน่าจะยังได้อยู่นะครับ
ได้อยู่ ค่ะ
แต่ว่าเริ่มแบบเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
อ่า
เหลือน้อย
ก็รีบๆซื้อกัน
ครับอยากจะให้ทุกคน ถ้าเกิดมีเวลาว่างอยากจะไปเชียร์กัน หรือว่าอยากจะไปรำลึกความทรงจำตอนที่เราเด็กๆนะครับ 15 ปี Beck of Ice แค่คนโทรผิดอะไรแบบนี้นะครับ ก็เชิญนะครับ เจอกันนะครับวันที่ 4 แล้วก็ 5 พฤศจิกายนนะครับ ที่ Paragon Hall ครับผม
อยากให้พี่เป๊กสุดท้าย spoil ให้แฟนคลับว่าจะได้เห็นเป๊กออฟไอซ์ในรูปแบบไหนที่ห่างหายกันไปนานกลับมารวมตัวครั้งนี้
ครับผมการมาเจอกันในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการเจอกันแบบพิเศษเลยนะครับ เพราะว่า ทุกคนพกความ เขาเรียกว่า 15 ปีแล้วก็ผ่านอะไรกันมามากใช่ไหมครับ เราก็ได้เรียนรู้อะไรกันมาแบบพอสมควร เราก็มีความมีของอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะไปใส่กันบนคอนเสิร์ตในรอบนี้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครว่างเชิญไปดูคอนเสิร์ต Beck of Ice
เชิญมาดู
เชิญมาดูนะครับบัตรยังพอจะมีเหลืออยู่นะครับ ดูกันได้ที่ theconcert.com นะฮะ